โอ้โหทนายเดชาได้เห็นเอกสารนี้แล้วนะ4แผ่นนี้
ครับครับเห็นแล้วฮะครับ
โอ้โหมันคืออะไรฮะทนายเดชางงมากเลยนะมันเป็นปฏิบัติการพลีชีพเหรอ
เบื้องต้นอาจจะเรียกว่ามันเหมือนละครก่อนนะแต่มันจะ
อ่า
ค่ะ
เป็นละครที่จะเป็นเรื่องจริงในอนาคตหรือไม่ก็ รอคำตอบฮะเห็นได้ข่าวบิ๊กโจ๊ก
อ่า
10 โมงเช้าไปที่ปปชฮะ
จะเป็นเรื่องนี้เลยนะไปขอตรวจสอบกรรมการปปชท่านหนึ่ง
นะครับ ครับ ก็มีเรื่องเดียวนี่แหละครับนะแล้วก็ผมไม่เชื่อว่าเอกสารหลุดหรอกผมเชื่อว่าตั้งใจปล่อย
อ๋
นะครับ
อืม
อ
อันนี้ข้อแรกก่อนนะเชื่อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ว่าตั้งใจปล่อย
อ่า
ครับ
คิดว่าจริงไหมเอกสารนี้
ความเห็นส่วนตัวนะเท่าที่คุยกับนักการเมืองอะไรต่างๆที่ใกล้ชิดลุงอะไรต่างๆเนี่ยที่รู้จักกันเนี่ย
ส่วนตัวฮะ ครับ
เพื่อนฝูงที่เป็นสส อยู่ในพรรคลุงอะไรเนี่ยก็น่าเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
อ่า น่าเชื่อเป็นเรื่องจริงแล้วก็ตั้งใจปล่อยนะในความคิดของอาจารย์เดชานะ
นะครับ ผมมีความเชื่อแบบนั้นนะว่าตั้งใจปล่อยส่วนใครจะปล่อยนั้นก็ต้องไปว่ากันไปนะครับ
ปล่อยเพื่อ
ครับเดี๋ยวฮะ
เพราะว่า
อ่า
เรื่องจริงที่ทนายเดชาเชื่อเนี่ยคือเอกสารฉบับนี้จริงแต่เรื่องราวในเอกสารจริงหรือไม่ต้องไปพิสูจน์กันอันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ่า
ต
<laughs>
สมัย
อบแบบ
แหม
ตอบแบบนักกฎหมายนี่ก็รัดกุมมากนะ
ฮะ
รัดกุมมากจริง
เอาเชิญต่อครับ
จริงบางส่วนนะทนายเดชาคิดว่าปล่อยเพื่ออะไรเพื่ออะไรเป้าหมายคืออะไร
เดี๋ยว ครับ
ก็ใครได้ประโยชน์นะแค่นั้นแหละเราก็ดูสิมันจะทำอะไรมันก็ต้องได้ประโยชน์ดิคนเราก็ต้องเอาเขาเรียกอะไรเป้าหมายกำหนดกลยุทธ์อยู่แล้วนะครับกลยุทธ์ก็กำหนดกระบวนการครับมันก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะพวกนี้การศึกษาสูงอ่ะว
เออ
อืม
เออ
กอ connection ทั้งนั้นนะครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วลากผู้ใหญ่มานี่มันจะมีความผิดไปด้วยกันหมดนะฮะไปฝากฝังคนเป็นกรรมการปปชเนี่ย
มันผิดอยู่แล้วสมมุติมันเป็นเรื่องจริงมันผิดอยู่แล้วอ่ะแต่บางครั้งน่ะผู้ใหญ่ในพลเคยใช้บริการเขาหรือเปล่าล่ะ
อ่า อ๋อ
อืม
เคยใช้บริการไหมสมัยดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยใช้บริการไหม นะเท่าที่ผมได้รับแหล่งข่าวจากปปชแหล่งข่าวตำรวจเนี่ยใช้ก็ไปทำอะไรล่ะใช้โจ๊กอ่ะ
อ่า อ่
ครับ
อืม
า ถึงเวลาเขาก็ต้องเอาคืนบ้างทวงบุญคุณบ้าง
นะ เขาก็ต้องทวงบุญคุณนะครับโดยทั่วไปโดยหลักนะก็นายเคยใช้ผมอ่ะ
อ่า
นายก็ต้องดูแลผมเนี่ย
โอ้โ
โอ้โหแต่
นะให้ผมเดือดร้อนอยู่คนเดียวได้ยังไงล่ะ
ห แต่ตอนนี้ทำให้นายเดือดร้อน้นะเนี่ยชื่อมันปรากฏออกมาแบบนี้
โอ
ก็นายไม่ดูแลผมนายก็ต้องเดือดร้อนเนี่ยธรรมดา
โอ้โหอย่างนี้คือพีชีพตายรอบวงนะ
ก็ธรรมดานะครับนะอย่างคราวที่แล้วเขาก็ให้ทนายมาเปิดเส้นทางเงินบิ๊กต่อใครตะใครเยอะแยะไปเห็นไหมเหรอทนายเสร็จก็เดี๋ยวก็มีทนายอีกคนมาเปิดอีกแล้วเห็นนะ
ค่ะ
อืม
ตายคนเดียวมันเหงานะเหงาตายคนเดียวอ่ะ
ทนายเด็ก
ติดคุกคนเดียวก็เหงานะแต่เรามีเพื่อนนี่เราก็ยังมีความสุขนะอย่างน้อยเรามีเพื่อนไง
<laughs> อืม
อันนี้คืออาการเลือดเข้าตาเหรอ อะไรเดชา
ก็มองแบบนั้นก็ได้นะครับมองแบบเลือดเข้าตานะหมาจนตรอกก็ได้หรือจะมองว่าใช้สิทธิ์ทุกอย่างที่ทำได้ก็ได้ครับ
อ่าตามกฎหมาย
อืมอืม
นะครับ ทำได้เป็นสิทธิ์ของท่านนะ
อ่า
การคัดค้านคณะกรรมการปปชเนี่ยเป็นสิทธิ์ที่ทำได้เพราะผมก็ทำคดีเกี่ยวกับเรื่อง ทุจริตของสสอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับทนายเดชาครับผมถามนิดนึงว่าถ้าเรื่องราวทั้งหมด
ครับ
ในหนังสือมันเป็นเรื่องจริงคดีอะไรมันจะตามมาบ้างแล้วมันตามมาถึงใครบ้างครับ
สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะเรามาคุยเรื่อง
ครับ
ครับ
สมมุติกัน
ครับ
สมมุติฮะ
สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงก็นายพลปอปาเนี่ยลุงคนนี้ก็ต้องเดือดร้อนแน่นอนนะ
อืม
นะครับเพราะว่าเราเป็นสสเนี่ยเราจะไปยุ่งเกี่ยวแทรกแซงองค์กรอิสระอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ก็มีความผิด
ครับ
ครับ
นะครับ
จะไปร้องที่ไหนดีฮะสมมติเป็นเรื่องจริงจะมีถ้าใครจะร้องเนี่ยไปร้องที่ไหนฐานอะไร
นะ มันก็ต้องไปร้องที่ปปชนะครับคราวนี้ก็ปปช
ครับ
ประธานเนี่ยเป็นอะไรใกล้ชิดกับลุงหรือเปล่าแล้วมันจะไปไหวไหมล่ะ
เออ
อ่า
อืม
เออเออเออ
โอเคฮะ ครับ
มันก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ย
อืม
นะวนไปวนมาก็ยืมเพื่อนมาอะไรต่างๆไปหมดนะ
ครับ
แต่
นาฬิกาก็ยืมเพื่อนอะไรก็ยืมเพื่อนหมดมันจะกลายเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ ทนายเดชาแต่ถ้าดูในเนื้อหาของเอกสาร ก็ไม่ได้มีประโยคไหนที่นายพลคนนี้จะไปรับปากว่าฝากฝังให้เป็นกรรมการปปชได้นะคะคือจะไปเอาผิดเขาได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปสมัครมา
แค่บอกให้ไปสมัคร
การกระทำความผิด นะครับมันไม่จำเป็นต้องถึงขนาดก็ ไปยิงเองไปฆ่าเองนะดูต้นทางก็ผิดรู้เห็นเป็นใจก็ผิดรู้แล้วพฤติกรรมอะไรที่มันไม่ถูกต้องมีคนจะมาล็อบบี้ผิดกฎหมายตัวเองเป็นถึง คณะรัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ยคุณรู้เห็นแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วครับทั้งศีลธรรมจริยธรรมทั้งกฎหมายผิดอยู่แล้วครับ
อ่าส่วน
อืม
มันรู้เห็นมาแล้วจะเงียบได้ไงแล้วมีคนเข้ามา ช่วยฝากผมหน่อยนะผมอยากเป็นนะครับไปสมัครสิครับ
อืม
พอนั่นเสร็จก็ได้เป็นเสร็จก็มาขอบคุณอะไรเงี้ยมันยังไงล่ะมันไปรู้เห็นไปเป็นใจอย่างนั้นได้ไงล่ะ
ครับ
อืม
อ่านอก
มันก็ผิดอยู่แล้วครับเราไปรู้เห็นเป็นใจนะครับ
ครับครับ
ครับนอกจากนายพลปอใครครับ
ก็ คณะกรรมการปปชที่อยู่ในหนังสือสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะเราจะมาสรรหาเนี่ยคุณสมบัติของคณะกรรมการปปชเขาเขียนไว้ชัดเจนนะ
อืม
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีเมียน้อยก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะทุกอย่างอ่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีพฤติกรรมแบบนี้มันก็ไม่ซื่อสัตย์สุจริตมันก็ต้องขาดคุณสมบัติเลยครับก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไปโดนถอดถอน
โอ้
อืม
ไปนะครับ
อืม
แสดงว่าบิ๊กโจ๊กก็มีเป้าเลยนะจะสอยให้ได้เลยนะ
อืม
ก็ฟังดูแล้วเนี่ยปปชท่านนี้ไม่เป็นประโยชน์กับ พี่โจ๊กเนี่ยนะฟังแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
เป็นเสียงเดียวที่แบบมีความเห็นแตกต่างจากคนอื่นเขาเขียนไว้ชัด
อืมอืม
นะเนื่องจากว่ามีสาเหตุโกรธเคืองกันมีการอาฆาตมาตร้ายไม่เป็นกลางภาษากฎหมายเขาเรียกมีสภาพร้ายแรงนะครับคือเอาคนนี้มาเป็นกรรมการไต่สวนตัดสินฆ่าไม่ได้หรอกเพราะคุณกับผมไม่ชอบขี้หน้ากันน่ะ
แต่เสียง ครับ
อืม
ตั้งข้อรังเกียจนะพูดง่ายนะ
ซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่คนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาทำได้ถูกไหมฮะว่าคนตัดสินคดีนี้คนทำคดีนี้มีปัญหากับผมส่วนตัวก็ขอไม่ให้คนนี้มาทำ
ได้ทั้งตำรวจพนักงานสอบสวนคณะกรรมการปปชผู้พิพากษาก็ตั้งข้อรังเกียจได้หมดครับ
เออ อ่าอ่าถ้า
เหมือนผมเนี่ยสมมติว่าผมผิดดำเนินคดีพอผมเห็นผู้พิพากษานั่งบัลลังก์เฮ้ยคนนี้เคยมีปัญหาเรื่องแย่งผู้หญิงกันมาก่อนเนี่ยผมบอกเลย
อืม โอ้
เออ
คนนี้ต้องลุกไปได้ครับ
ฉะนั้นแต่มันจะต้องมีกระบวนการพิสูจน์ใช่ไหมว่าเฮ้ยคุณอาฆาตมาร้ายกันจริงหรือเปล่า
ก็นั่นสิครับการที่จะไปกล่าวหาใครว่าต้องมีพยานหลักฐานสนับสนุนเนี่ยไม่ใช่มีแค่น้ำลายนะครับถ้ามีแค่น้ำลายมันก็จะกลายเป็นอะไรอะแจ้งความเท็จดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะข่มขู่เจ้าพนักงานอะไรอะไรตามมาเยอะแยะนะครับ
หรือเปล่าฮะ ไอ้ปกติผม อย่างเป็นเรื่องเนี้ยคนที่ต้องพิจารณาคือประธานปปชใช่ไหมฮะ
แน่นอนมานั่งเฉยได้ไงนี่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะเนี่ย
ประธานก็ต้องไปเช็คว่าเฮ้ยคุณทะเลาะกันจริงไหม
ใช่โทรไปถามลุงซิจริงไหมอะไรเงี้ยนะ
เออ
เพราะว่าเขาอ้างลุงมีพยานนะแสดงว่าพี่โจ๊กนี่แกไม่ธรรมดานะแกอ้างลุงเลยนะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
ลองโทรไปถามลุงสิ จริงไหม
อืม
อืม
ถ้าจริงก็ต้องออกจากกระบวนการไต่สวน
โอ้โหต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่นี่เรื่องร้ายแรงนะประธานปปชยังอยู่เฉยได้ไงอะเรื่องร้ายแรงนะครับเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
อืม
พอๆกับบิ๊กโจ๊กโดนให้ออกจากราชการเนี่ยเรื่องร้ายแรงนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่พักไต่สวนแค่คดีนี้เหรอไม่ใช่นะ
บิ๊กต่อเนี่ย โอ้ยไม่ได้ต้องหยุดเลยเลิกแล้วแบบนี้เป็นปปชไม่ได้แล้วตัวเองยังมีปัญหาอยู่เลยอะ
อืม อืม
โอ้โหนี่เอาถึง
จะไปตรวจสอบคนอื่นนะตัวเองยังถ้าตัวเองไม่ใสสะอาดจะไปสอบใครล่ะตัวเองยังเลอะเทอะอยู่เลย
คือแสดงว่า ลูกนี่คือเอาถึงชีวิตนะถึงแก่ชีวิตเลยนะ
เอาตายเลยอ่ะเอาตายเลยถ้าเรื่องจริงนะ
อืม
อืม
ครับ
ทนายเดชาถ้าเกิดจะให้อ่านใจบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำไมถึงกลัวจังเลยกรรมการปปชแค่คนเดียวเองนะคะจริงๆก็ยังเหลืออีกเสียงอีกหลายคนไม่ใช่เหรอคะถ้าเกิดคดีบิ๊กโจ๊กไปถึงปปชแต่จะมีอยู่หนึ่งคนที่อาจจะมีข้อขัดแย้งกันนี่ถึงขั้นจะต้องเอาเขาออกเลยเหรอคะ
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วสมัยก่อนเนี่ยบิ๊กโจ๊กมีอำนาจเป็นรองผบ.ตร.มีอำนาจวาสนาตอนนี้เป็นแค่อดีตตำรวจนะเครื่องแบบยังใส่ไม่ได้เลยถ้าถามตำรวจอ่ะ
ครับ อืม
อืม
ตอนนี้หมดอำนาจแล้วช่วงขาลง
อื
นะตีนชี้ฟ้าแล้วอ่ะเพราะนั้นไม่มีอำนาจแล้วใครก็จะไปเสี่ยงไปช่วยไปอะไรล่ะเอาคุยกันตรงไปตรงมาเ
มอืม อ๋อ ค่ะ
ครับ
พราะ
ครับ
ค่ะ
นั้นไอ้คณะกรรมการปปชที่เหลืออาจจะไม่เอากับ บิ๊กโจ๊กก็ได้ไง
อ๋อ
อ๋อไม่เหมือนเดิมแล้ว
ที่ทนายเดชาวิเคราะห์ว่าเดี๋ยวนายพลปจะโดนแบบนี้เดี๋ยวกรรมการปปชจะโดนแบบนี้อันนี้คือตามหลักกฎหมายนะทีนี้คนระดับบิ๊กโจ๊กเนี่ยเวลาจะเขียนอะไรออกมาแบบนี้เขาไม่รู้เลยฮะว่าผลพวงที่จะตามมามันคือแบบที่เราคุยกันอยู่
นะลุง ผมว่าเขารู้ดีนะและที่ผ่านมาเขาก็ทำมาหลายอย่างแล้ว
ฮะ
นะฟ้องตำรวจเนี่ยทีมงานเขา คัดค้านอำนาจตำรวจไม่ไปตามหมายเรียกหมายเรียกเขายังไม่กลัวเลยต้องมีหมายจับเขาถึงไปเห็นไหมที่ผ่านมาเขาทำมาเยอะแล้วนะ
อืม
ครับ
แล้วทนายเขาก็ออกมาแฉตำรวจคนนั้นคนนี้แฉ
ฉะนั้นจะ
พลตำรวจเอกต่อส่งต่อศักดิ์อะไรเยอะแยะเขาแฉเฉยเยอะแยะนะ
ค่ะ
ครับ
ผมว่ามันก็เป็นวิธีการต่อสู้ของพี่โจ๊กนะ
ครับ
อ่า
อืม
ทำได้ครับ
เอาละ
ครับ
และผมอยาก
ครับ
ให้พี่โจ๊กเนี่ยแฉทุกวันเลยครับ มีใครบ้าง ที่ไม่ดีเนี่ย
<laughs>
ครับ
อ่า
ไหนๆเราจะเดือดร้อนแล้วก็ให้เราต้องลากคนอื่นมาด้วยนะ